55ครับ คุณแม่ของน้องเกดครับปรบมือดังๆอีกสักครั้งหนึ่งครับ
มาแล้วครับ
มาแล้วครับ
ขอบคุณมากค่ะ เสียงปรบมือ เป็นครั้งแรกที่มาที่นี่ <laughs> โอ้ มีความรู้สึกว่า วันนั้นไปที่แม่เกดไปที่หน้าสภาจำได้ว่า พวกสลิ่มเขาก็ไปยื่น มีความรู้สึกว่าวันที่เราไปวันนั้นก็กล่าวว่าเขาคงจะมากันเยอะเพราะเขาประกาศไปเยอะเลยว่าเขาจะมากันเป็นร้อยเป็นพัน พอไปถึงยังไม่ถึง50คนเลย แต่เสื้อแดงเราไปเป็นร้อยเลยบอกโอ้โหวันนั้น ยอมรับนับถือใจเยี่ยมยอดจริงๆค่ะ เขาบอกว่าถ้าเห็นหน้าแม่เกดก็จะต้องนึกถึงใครอีกคนเลยไหมคะ ถ้าไม่นึกก็ไม่นึกมันไม่ใช่อีกคนเลยมาหลายคนเลย แต่ตอนนี้บอกตรงถ้าเห็นหน้าแม่น้องเกดต้องนึกถึงประยุทธ์จันทร์โอชาด้วย โอ้พอดีวันนั้นก็ไปเชิญเขามาเหมือนกันนะ ให้ไปงานศพของ ศพที่ 93 คือคุณพี่ฐานุทัศน์ไปถึงหน้ากองทัพบกก็ไปเชิญ พูดง่ายๆถึงเราไปเชิญเขาเขาก็ไม่มาหรอกแค่ไปตีหัวมันเฉยๆนั่นแหละ ก็เลยบอกว่าในสิ่งที่วันนี้ที่ พี่น้องเรามาเนี่ยยอมรับเลยว่าคนเสื้อแดงนี่เหนียวแน่นและใจนักสู้ นะคะ เพราะว่าจริงๆแล้วเราก็คงจะต้องสู้ไปอีกนานน่ะ ตราบใด ถ้าในฝ่ายของแม่เกียรติก็บอกว่าดิฉันต้องสู้อีกนาน ถ้าตราบใดที่ผบ.ทบ.นี่ยังเป็นชื่อประยุทธ์จันทร์โอชานะคะ <laughs> ขอบคุณค่ะ ขอบคุณมากค่ะ ก็พอดีบอกว่าประยุทธ์จันทร์โอชาเขาก็เป็นบุคคลที่ถามว่าเขาโชคดี ที่เกิดมาในประเทศไทยแล้วเขาได้เป็นผบ.ทบ.แต่พอดีประยุทธ์ก็ต้องโชคร้ายที่ว่าในประเทศไทยนี่ก็มีนางพญาอัคฮาดเกิดมาคู่กับมึงด้วย เพราะแปลว่าเรามันคงจะผูกขาดกันอยู่อะยังไงก็ตัดขาดกันไม่ได้ตราบใดแค่ตัดขาดก็ตราบที่วันนั้นประยุทธ์จันทร์โอชาต้องได้รับกรรม อภิสิทธิ์สุเทพ ขอบคุณค่ะ มันเป็น background ที่ว่าถามว่าทำไมเราต้องสู้เพราะว่าจริงๆแล้วดิฉันไม่ต้องการให้เหตุการณ์เนี่ย ครั้ง นี้คือปี 53 เนี่ยขอให้มันเป็นครั้งสุดท้าย ที่ประชาชนจะต้องถูกเขาฆ่าตาย โดยคำว่าอมาตย์ครองเมือง ดิฉันต่อสู้บอกตรงๆเลยนะคะ ไม่ได้สู้หวังเพื่อเงินอะไรทั้งนั้นแต่ต้องถามว่าดิฉันความหวังคือ หนึ่งคนสั่งฆ่าต้องติดคุกทั้งคนฆ่าด้วย กระบวนการยุติธรรมคุณต้องขับเคลื่อน ดิฉันเฝ้ารอวันนั้นและก็หวังว่าพี่น้องทุกคนก็คงจะเฝ้ารอวันนั้นวันที่สุเทพอภิสิทธิ์และกองทัพที่มีผู้ที่มีส่วนเกี่ยวข้องต้องเข้าคุกใช่ไหม เพราะฉะนั้นเราต้องเป็นกำลังใจให้กันและกันใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นแม่เกดก็ต้องขอกำลังใจจากพี่น้องทุกๆคนด้วยนะคะ อยากจะฝากบอกว่า รัฐบาล ตอนนี้เป็นรัฐบาลที่เราเลือก ก็ได้ขับเคลื่อนในกระบวนการในสิ่งต่างๆที่มันแย่ในสังคมของที่ผ่านมานะคะรัฐบาลก่อนทำสังคมไว้แย่มากรัฐบาลนี้ขึ้นมาก็ประกาศเรื่องการเยียวยาให้กับผู้ที่เสียชีวิตผู้ที่บาดเจ็บพี่น้องเราทุกคนที่รับผลกระทบอันนี้เป็นส่วนดีที่รัฐบาลนี้ท่านรับผิดชอบ ให้ดิฉันก็เลยฝากบอกทางรัฐบาลและท่านสสที่มาในนี้ด้วยว่าสิ่งนี้ดีมากที่รัฐบาลให้ความสนใจและขอให้ท่านอย่าลังเลในการเยียวยาพี่น้องกันเราเลยเพราะว่าดิฉันกลัวว่าอะไรรู้ไหมคะถ้าเราจะช้าต่อไปเนี่ยกลัวมันจะลุกขึ้นมาปฏิวัติเมื่อไหร่ก็ไม่รู้ แต่ดิฉันได้บอกกับพี่น้องที่โบนันซ่าไปแล้วว่า ใครที่คิดจะปฏิวัติขึ้นมาอีกครั้งหรือทำรัฐประหารขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งเนี่ยขอให้มองตีนคนเสื้อแดงไว้ด้วย ค่ะเพราะดิฉันคิดว่ายังไงคราวนี้ประชาชนคงไม่ยอมแล้วล่ะ ดิฉันเชื่อค่ะ ว่าคนเสื้อแดงตอนนี้ผนึกกำลังกันได้ทั่วประเทศได้แข็งแกร่งมากและเขาก็ต้องมองเราด้วยว่าเอ้ยตกลงแล้วประชาชนตอนนี้มันตาสว่างมันรู้ทิศทางของพวกอำมาตย์ดีแล้วว่าคุณจะเล่นยังไงกับประชาชนคุณจะทำยังไงกับประชาชนแต่ต่อไปครั้งนี้คุณจะสั่งฆ่าประชาชนง่ายๆไม่ได้อีกแล้ว ประชาชนทุกคนจะพร้อมขึ้นสู้ทั้งที่ตัวเองไม่มีอาวุธเนี่ยแต่ก็จะสู้ด้วยน้ำมือสองข้างนี่แหละ และก็ตีนสองข้างนี่แหละ เพราะดิฉันเชื่อนะคะว่ายังไงเราก็ต้องเตรียมพร้อมสถานการณ์อย่าคิดว่าตอนนี้เขาไม่กล้าจะทำรัฐประหารไม่กล้าทำดิฉันเชื่อว่าพวกมันกล้าตราบใดที่ผบ.ทบ.ที่ยังชื่อประยุทธ์จันทร์โอชาและรองผบ.ทบ.ที่มันยังชื่อดาวพงษ์รัตนสุบรรณ ขอให้พวกเราระวังไว้เถอะคนพวกนี้ เขาทำได้ทุกอย่างทุกวันนี้เขาได้ดิบได้ดีก็เพราะเขาออกมาฆ่าพวกเราใช่ไหมเขาถึงได้ยศตำแหน่ง และก็จะฝากบอกอีกเรื่องเลยว่าดิฉันบอกตรงๆดิฉันไม่เคยไว้ใจ ทหาร ที่เป็นอำมาตย์ตัวแม่ที่หัวงอกๆเรารู้ใช่ไหมเรารู้กันใช่ไหม เรารู้กันนี่ บอกที่เขามาออกรายการมาออกอะไรเนี่ยดิฉันบอกได้เลยว่าพวกเราเห็นเขายิ้มยิ้มอย่างนี้เนี่ยไอ้นี่มันยิ้มแล้วฆ่า อย่าได้ไว้ใจ เพราะฉะนั้นถึงบอกประชาชนทุกคนตอนนี้ดิฉันมั่นใจเลยว่าเก่งขึ้นฉลาดขึ้น ถึงไม่มีความรู้ระดับปริญญาแต่ขอโทษบางทีความรู้ความคิดของเรายังสูงกว่าคนที่มีปริญญาเลย เป็นอีกสิ่งหนึ่งที่ดิฉันบอกตรงว่าดิฉันดีใจดีใจมากๆที่ตอนนี้บอกตัวเองไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องการเมืองไม่เคยเข้ามายุ่งเกี่ยวในเรื่องแบบนี้เลยแต่ผลสุดท้ายกลับกลายว่าพอเรารับผลกระทบเนี่ยเราต้องมาศึกษาพี่น้องไม่ต้องศึกษาใครดิฉันศึกษาจากประชาชนคนเสื้อแดงที่มาให้กำลังใจเนี่ยทำให้ดิฉันมีกำลังใจสู้ และดิฉันบอกเลยรัฐบาลนี้ถ้าวันไหน ถ้ารัฐบาลประกาศเยียวยาและถ้าพรรคประชาธิปัตย์นำโดยสาธิตเนี่ยนะถ้ามันจะขึ้นฟ้องร้องศาลปกครองเนี่ยนะโดยที่ว่าข้อหาเอาเงิน 2,000 ล้านเงินภาษีประชาชนเนี่ยมาให้พวกกบฏอ่ะดิฉันบอกได้เลยว่าดิฉันจะชนกันนั่นเองวันไหนมันไปศาลปกครองวันนั้นกูจะไปด้วย กูจะฟ้องศาลปกครองว่าไอ้อภิสิทธิ์สุเทพมันเอาเงิน 6,000 ล้านก็ภาษีประชาชนมาฆ่าพวกกู เพราะฉะนั้นมึงเคยถามพวกกูสักคำไหมว่ากูยอมให้มึงใช้ไหม 6,000 ล้านอ่ะ ก็เลยต้องบอกเลยบอกว่าดิฉันชนเองสาธิตเนี่ยไม่ต้องกลัวชนเอง ตะกร้อข้อปากของมันยังอยู่เลย เตรียมพร้อมเสร็จสับ ถ้าวันไหนไปศาลปกครองก็จะเอาไปด้วย มันไม่ให้ก็จะตบปากไว้ตรงนั้นเลย ยอมเสียค่าปรับ อ๋อถ้าลงรูนะ พวกนี้สมมติจะขุดรูกันอยู่ทุกคนเพราะบอกแล้วไงวะ ว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยดิฉันเคยคิดว่าเอ้สสแต่ละพรรคมันต้องมีทั้งคนดีและคนเลวปะปนกันแต่ณวันนี้ดิฉันเชื่อมั่นแล้วค่ะ ว่าสสพรรคประชาธิปัตย์นี่แม่งเลวเหมือนกันหมดเลย ใครเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนะต้องอยู่ในกฎเกณฑ์นะ ปากหมาใจดำใจแคบเนี่ยเป็นสสพรรคประชาธิปัตย์ได้ เพราะฉะนั้นดิฉันบอกเลยบอกดิฉันบอกตรงๆเลยว่าการต่อสู้ของเราเนี่ยภาคประชาชนและตอนนี้นะเวลาเนี้ยขอให้ฝากถึงพวกอาหมาและกองทัพทั้งหลายที่มีทหารชั่วๆอยู่บอกว่าให้มึงมองตีนคนเสื้อแดงเอาไว้ก่อนที่มึงคิดจะทำอะไร นะคะ และแม่น้องเกดจะขอบอกท้ายทิ้งท้ายเลยว่า ประเทศไทยเนี่ยประเทศเนี้ยไม่มีอมาตย์ประเทศอยู่ได้แต่ประเทศนี้ถ้าไม่มีประชาชนประเทศมันอยู่ไม่ได้ นะคะดิฉันขอฝากบอกกับพี่น้องไว้แค่นี้นะคะยังไง ก็ต้องขอจบการบรรยายแค่นี้ค่ะเดี๋ยวต่อจะมีรายการคนอื่นต่อนะคะขอบคุณมากนะคะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะพี่
ขอบคุณครับขอบคุณคุณแม่พะเยานะครับนี่ก็คือ ส่วนหนึ่งนะครับของการสร้างประชาธิปไตยของเรา พี่น้องที่เคารพรักครับวันนี้เราเดินทางถึงจุดเป้าหมายของเราแล้วหรือยังครับพี่น้องครับ ถึงหรือยังครับพี่น้อง มาได้สักครึ่งทางหรือยังครับ ยังนะครับ ต้องอดทนนะครับต้องอดทนต่อไป วันนี้มีแรงต้านทานอะไรเยอะแยะมากมายไปหมดนะครับมีแรงเยอะแยะไปหมด ขอเชิญคุณสารัตมาพบกับน้องกัมพูชาหน่อยฮะ <laughs> คุณสารัต เราต้องอดทนนะครับเราต้องอดทนนะครับเพราะฉะนั้นเราต้องเดินหน้าต่อไป
ใช่
ทราบข่าวว่ามีอีกใช่ไหมฮะ
ก็คงจะมีศิลปินรับเชิญนะครับ
ครับ
ก็เป็น หลังจากมีคุณแม่ขึ้นมาแล้ว
ครับ
แล้วก็มีคุณน้องชาย
น้องชายเอามาแล้วเหรอ
น้อง มาแล้วนะครับเขามาบทบาทใหม่นะฮะมาร้องเพลง
ไหนล่ะ อ๋อ
นะฮะ
ก็เห็นพูดแต่ในทีวีบ่อยๆ
ในทีวีนะฮะวันนี้เจอตัวจริงนะครับ
เด็กหนุ่มรุ่นใหม่
รุ่นใหม่หน้าตาดีนะฮะ
ศิลปินใหม่เพิ่งเปิดเวทีวันนี้วันแรก
ใช่ครับเปิดอัลบั้มแรกนะฮะ
ครับ
ขอเชิญพบกับปรบมือดังๆก่อนนะฮะต้อนรับน้องชายของน้องเกดนะครับดังๆสักครับ
ด้วยผลงานของยอดรักสลักใจครับ
สลักใจ
สวัสดีครับ
ครับ
ถ้าร้อง ไม่ดีมากขออภัยพอดี ไม่ค่อยสบายนะฮะ
บังเอิญน้องเหยียบตะปูมาฮะวันนี้
เหยียบตะปู
เท้าเป็นแผล
ขอกราบขอบคุณ ที่ได้รับไปอุ่นการุณจากแฟนเพลง ผมแสนชื่นใจหายวังเวง เมื่อแฟนเพลงให้กำลัง ใจ น้ำใจ ไมตรีจากแฟนเพลงทุกที่ปราณีหลั่งไหล ผมขอฝากน้ำยอดรักเอาไว้ โปรดเป็นดวงใจอย่างนี้เรื่อยไป ขอบคุณด้วยนะครับสำหรับดอกไม้นะ ขออยู่ คู่แฟน เพลง ไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคนเสื้อแดงเท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวาสถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง ขออยู่ คู่แฟนเพลงไม่เคยคิดว่าเก่งหรือดังกว่าใครใคร เพราะคุณผู้ฟัง เท่านั้นยิ่งใหญ่ช่วยเป็นแรงใจให้ผมดัง มา ขอองค์เทวา สถิตฟ้าฟ้ายิ่งใหญ่คุ้มภัยท่านเถิดนา ขอจงเชื่อใจ ไว้เถิดว่า ตราบชั่วชีวา ไม่ลืมแฟน เพลง เจ้าของเวทีบอกว่าต้องบริการตัวเองฮะ คือ วันนี้ขออนุญาตพูดไม่เยอะ เพราะว่า ตอนนี้ เส้นเลือด หลอดลมเส้นเลือดฝอยหลอดลมแตก ปัจจัยมาจากว่าแหกปากมาก คือหมอเขาไม่รู้เขาคงคิดว่าคือเขาไม่รู้ว่าเขาจะสงสารหรือสมน้ำหน้าดี คือครั้งสุดท้ายที่ปราศัยคือหน้ารัฐสภาครับ ในช่วงที่ มีม็อบหมอตุ๊ด มาอยู่ฝั่งประตูหนึ่ง ซึ่งมีคนแสดงให้กำลังใจอยู่ฝั่งประตูหนึ่ง สุดท้าย การแก้ไขรัฐธรรมนูญก็ผ่านไปได้ด้วยดี แต่ก็ยังมีการสร้างสถานการณ์ ไม่ว่าล่าสุดที่เป็นการส่งคนบางคนไปชกหน้าอาจารย์คณะนิติราษฎร์คนหนึ่ง หลังจากที่ผมเห็นข่าวนี้ด้วยความเคารพผมไม่ได้ตกใจครับ เพราะว่าก่อนหน้านี้ มีคนคนหนึ่งโดนนักศึกษาต่อยปากจนปัจจุบันตอนนี้กลายเป็นประธานองคมนตรีฮะ เลยคิดว่าอาจารย์วรเจตน์น่าจะถูกเลือกให้เป็นประธานองคมนตรีคนต่อไป รับรองถ้าเป็นไม่เหลือฮะแก้ลูกเดียว ไม่ต้องคุยกันนะไม่ต้องสนกูแก้อย่างเดียว เขาพยายามสร้างสถานการณ์ทุกรูปแบบ เพื่อให้มีการยุยงปลุกปลั่น ให้เกิดการรัฐประหาร โดยพลเอกที่เป็นผู้บัญชาการทหารบกซึ่งเป็นผู้บัญชาการทหารบกคนเดียวที่ดวงตามีเสน่ห์ที่สุดเท่าที่เคยมีมาในประเทศไทย เป็นคนที่ไม่ให้เกียรติผู้สื่อข่าว ผู้สื่อข่าวถามมาปากตอบแต่ตามองที่อื่น มีการยุยงปลุกปลั่น หลายเรื่องหลายเหตุการณ์ เพื่อให้เรา ทุกข์ใจเสียใจเป็นเดือดเป็นร้อน แล้วออกมาเดิมพันกับเขาสุดท้ายจำเป็นต้องนำกำลัง ทหารออกมาแล้วนั่นก็คือการทำรัฐประหาร แต่ด้วยความเคารพครับ ฝากเรียนไปถึงผู้ที่คิดจะทำรัฐประหาร ว่าถ้าเกิดทำครั้งนี้ ไม่ได้พังแค่ด่านหน้าที่เป็นกองทัพแต่มันพังไปถึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการทุกตัวคน คุณจำคำผมไว้ถ้าทำเมื่อไหร่ไม่มีอะไรเหลือ ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมทำไม่ว่าจะไปที่ไหน เรียกร้องอย่างเดียวทำอย่างเดียวทำให้คนที่ตายคนที่เจ็บ ถูก ปลดวางจากข้อหาก่อการร้ายข้อหาล้มสถาบัน ตอนนี้สิ่งเดียวที่ผมทำ แล้วในสภาล่าสุด เรื่องถกกันในสภาปรากฏว่ามีเรื่องของการสลายคนเสื้อแดงเข้าไปอยู่ด้วย สุดท้ายสุเทพเทือกสุบรรณยังคงพูดคำเดิมว่าพวกเสื้อแดงล้มเจ้าล้มสถาบัน ผมบอกว่าคุณสุเทพคุณอภิสิทธิ์ คุณไม่มีสิทธิ์ที่จะมาชี้คนนั้นชี้คนนี้ว่าคนนั้นล้มสถาบันคนนั้นล้มเจ้า เพราะว่าคนที่ล้มเจ้าตัวจริงคนที่จ้องล้มสถาบันตัวจริง คือคนที่เอาทหารรักษาพระองค์ยิงคนตายในวัดหลวงวันที่19นั่นคือคนที่จ้องจะล้มสถาบัน ถามว่าทำทุกอย่างแล้วคุณสลัดตัวเองไม่หลุด ทหารอยู่บนรางรถไฟฟ้า ผ้าพันคอสีฟ้า เล็กสีหลังหมวกสีชมพู สลัดไม่หลุดแล้ววันนี้มาโทษคนที่ตายคนที่เจ็บทำไม ผมยังยืนยัน ว่าถ้าเกิดอภิสิทธิ์สุเทพ ไม่ถูกตีตรวนเหมือนกับคนอื่นเหมือนกับพี่กอแก้ว การนิรโทษกรรมการปรองดองจะไม่มีวันเกิดขึ้นผมให้สัญญากับประเทศนี้ ไม่มีวันครับ ไม่มีวันปรองดองกับฆาตกรแน่นอน ตอนนี้ก็ต้องช่วยกันเดินต่อไปนะครับวันนี้กลุ่มแดงบางคอแหลม รวม50เขตผมก็ ยินดีด้วยฮะแล้วก็ คุณคือบุคคลที่เป็นประโยชน์ของประเทศนี้ฮะ ยังไง ขอให้เดินกันต่อ เดินกันต่อไปอย่างมั่นคงครับจับมือกันไว้ ให้แน่น แล้วถ้าเกิดวันไหนมีตัวเขียวๆออกมาเมื่อไหร่ มีออกมาที่ไหนออกมาเมื่อไหร่ อย่างที่บอก ผมไม่ต้องพูด เขาลุยแน่นอนแต่เขาไม่ได้ลุยแค่ด่านหน้าเขาลุยถึงผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการทุกตัวคนแล้วมันจะจบลงวันนั้นสำหรับวันนี้แค่นี้ก่อนฮะขอบพระคุณมากครับ
แม่เหมือนจตุพรพรหมพันธ์พี่น้อง
ฮะยัง